สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack เช่นเคยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ไมล์ที่ใช้สำหรับจักรยานนะครับ ยี่ห้อ Garmin แน่นะครับ ยี่ห้อ Garmin ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นแบบว่ายี่ห้อแรกๆนะครับที่ทำไมล์จักรยานที่รองรับระบบ จี พี เอส นะครับเพราะว่า Garmin เองนะครับก็คือว่าตอนแรกที่เราใช้กันเราอาจจะเคยได้ยินว่าเป็นไอ้แบบไอ้ จี พี เอส สำหรับนำทางนะครับในใช้ในรถยนต์โน่นนี่นั่นนะครับแล้วต่อมานะครับเขาก็มาพัฒนามาใช้เจ้าตัว เป็นไมล์จักรยานนะครับแล้วก็ยังเคยมีนะครับทีมจักรยานเป็นทีม Garmin ก็มีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็พัฒนามาเป็นนาฬิกามาเป็นโน่นนี่นั่นนะครับอ่าโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าไมล์จักรยานยี่ห้อ Garmin เนี่ยมันดียังไงนะครับมันดียังไง เรามาดูกันเลยครับขั้นแรกนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่เว็บของ Garmin นะครับอ่านี่ผมเข้าไปดูแล้วนะครับอันนี้คือรุ่นที่ Garmin เขายังเสนออยู่ในเว็บไซต์ของเขานะครับซึ่งนะครับบางรุ่นนะครับบางรุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยหาซื้อ โดยตรงกับศูนย์ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะไรโน่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยทำให้ อ่าไอสิ่งที่เราเคยซื้อได้เนี่ยตอนนี้อาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วแล้วก็บางทีเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่เขาก็แบบค่อยๆโละรุ่นเก่าออกไปนะครับแต่ว่าโอเคผมก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเนี่ยตอนนี้มีห้ารุ่นนะครับที่ว่าเขามาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคเริ่มเลยนะครับตัวแรกนะครับคือ Edge นะครับ Garmin Edge หนึ่งสามศูนย์ นะครับอ่าเขาก็บอกบอกว่านะครับเป็นสำหรับคนที่สำหรับปั่นเพื่อเอาสนุกสนานนะครับไม่อ่าเรียกว่ายังไม่ใช่เป็นสายแข่งขันนะครับปั่นเพื่อสุขภาพไปเรื่อยๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เหมาะนะครับ Edge หนึ่งสามศูนย์ นะครับต่อไปนะครับ Edge ห้าสองศูนย์ Plus นะครับ Edge ห้าสองศูนย์ Plus ก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีรุ่น Edge ห้าสองศูนย์ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็มันเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมานะครับจาก Edge ห้าสองศูนย์ นะครับ Edge ห้าสองศูนย์ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับอ่าก็เป็นรุ่นนี้ซึ่งรุ่นนี้พูดตรงก็หายากแล้วนะครับตอนนี้ถ้าแบบประกันศูนย์ก็คงจะเรียกว่าแทบจะไม่มีแล้วนะครับหายากนะครับโอเค คราวนี้นะครับเรามาดู สาม รุ่นเนี้ยสามรุ่นเนี่ย Edge ห้าสามศูนย์ Edge แปดสามศูนย์ Edge หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตอนนี้ยังมีของนะครับอ่ายังพอมีของยังพอหาได้นะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะดูโอ้โหทำไม Garmin ไม้นี่มันราคาแพงแสนแพงนะไม้เป็นหมื่นนะ <laughs> เวอร์ไปหรือเปล่านะครับอ่าแต่ว่าเราก็มาดูแล้วกันนะครับว่าเราควรจะคุ้มค่าไหมนะครับที่เราจะลงทุนเสียเงินเป็นหมื่นนะครับเพื่อเอาไมล์จักรยานพวกนี้มาใช้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่ารุ่นต่อรุ่นเป็นยังไงนะครับโอเคเริ่มจากนะครับเริ่มจากขนาดนะครับอ่าโอเคขนาดก็คือไล่นะครับจากเล็กไปใหญ่นะครับ Edge หนึ่งสามศูนย์ ห้าสองศูนย์ ไปแบบนี้นะครับจอมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคก็น้ำหนักน้ำหนักก็เช่นกันนะครับพอจอมันใหญ่ขึ้นน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นนะครับอ่าโอเคคราวนี้นะครับเรามาดูเรื่องประเภทหน้าจอนะครับเจ้าตัวเล็กสุดนะครับ Edge หนึ่งสามศูนย์เนี่ยเป็นจอขาวดำนะครับอ่าจอขาวดำก็คือจริงๆแล้วนะครับมันก็เพียงพอนะครับสำหรับคนที่ว่าอ่ะโอเคเราก็ใช้เพื่อการปั่นเพื่อสุขภาพนะครับเราไม่ซีเรียสนะครับว่าจะต้องไปดูอะไรที่มันเป็นสีสันนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะให้ชีวิตมีสีสันนะครับเราก็ห้าสองศูนย์ plus ขึ้นไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าจอสีนะครับแล้วก็ แปดสามศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับอ่าเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับก็คือว่าแทนที่เราจะไม่ต้องมานั่งกดปุ่มนะครับเราจิ้มที่หน้าจอนะครับมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย สามารถกำหนดค่าโน่นนี่นั่นง่ายๆด้วยการสัมผัสหน้าจอนะครับ <laughs> ซึ่งโอเคไหมผมก็ผมเคยใช้นะครับก็เรียกว่า ผมชอบแบบปุ่มมากกว่าอ้าวพูดตรง <laughs> นะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับผมโอเคความละเอียดหน้าจอก็อย่างว่านะครับก็คือตามขนาดของหน้าจอนะครับอ่าหน้าจอมันใหญ่มันก็ละเอียดมากขึ้นนะครับโอเคคราวนี้นะครับคราวนี้ตัวสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเวลาที่เราไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นไมล์ Garmin หรือว่าเป็นไมล์ Bryton ไมล์ ไอ จี พี เอส Sport นะครับก็คือว่า จี พี เอส เนี่ยเขารองรับระบบไหนนะครับก็คือว่าถ้าเป็น จี พี เอส นะครับอันนี้เนี่ยก็คือรองรับสามระบบนะครับ จี พี เอส GLONASS Galileo นะครับก็คือว่า จี พี เอส เนี่ยของอเมริกา GLONASS นะครับเป็นของรัสเซียนะครับ Galileo เป็นของยุโรปนะครับเพราะนั้นเนี่ยยิ่งรองรับได้เยอะนะครับก็แสดงว่ามันจะทำให้สัญญาณเนี่ยมันไม่ขาดหายว่างั้นนะครับบางทีไปปั่นอยู่ใต้ร่มไม้นะครับไปปั่นอยู่แบบว่าที่บางทีคือจริงๆอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนเขาบอกว่า จี พี เอส ทำงานได้ดีเมื่อนะครับเมื่อเจ้าตัว จี พี เอส เนี่ยมองเห็นท้องฟ้านะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเราปั่นไปใต้ร่มไม้อ้าวมองไม่เห็นท้องฟ้านะครับแต่ถ้าเรามีระบบ จี พี เอส มากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้สามารถ การนำทางของเราหรือว่าการบันทึกข้อมูลของเราเนี่ยมันไม่หลุดนะครับอ่าผมเคยปั่นนะครับ ปั่นไปใต้แบบร่มไม้แบบครึ้มครึ้มครึ้มเยอะๆนานๆนะครับ หลุดนะครับโอ้โหวันนั้นเนี่ยเครียดมากนะครับพอกลับมาถึงบ้านอ้าวข้อมูลฉันเป็นอะไรเนี่ยเละเทะไปหมดนะครับอ่าอันนี้คือประสบการณ์นะครับ แต่ว่านั่นคือสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขารองรับเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมี จี พี เอส มี GLONASS มี Galileo นะครับ ยกเว้นนะครับตัวพี่ใหญ่นะครับ เอท หนึ่งศูนย์สามศูนย์ มันไม่มี Galileo ก็คือไม่ได้รองรับระบบของยุโรปนะครับอ่าอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อคิดนิดนึงนะครับ โอเค มาตรวัดความสูงก็คือว่าเราปั่นเราไปปีนไปกี่มงกี่เมตรอันอันนี้รองรับหมดนะครับอ่า เซนเซอร์นะครับตรวจวัดสภาพแสงนะครับ ก็หมายความว่าอ่าเวลาที่ว่า มันมืดว่างั้นนะครับพอมืดๆแล้วบางทีเนี่ยเราก็ถ้าปั่นตอนมืดนะครับ ปั่นไปตอนแรกมันก็สว่างดี พอพอเริ่มมืดเราก็มองไม่เห็นหน้าจอนะครับว่ามันมันก็จะแบบว่ามืดนะครับ <laughs> ก็คือว่าเจ้าตัวรุ่นใหญ่นะครับ แปดสามศูนย์ เอท หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ พอมืดปุ๊บหน้าจอมันก็จะสว่างทำให้เรามองเห็นหน้าจอได้นะครับ มันอัตโนมัติว่างั้นไม่ต้องมานั่งเปิดไฟอยู่นะครับ โอเค คราวนี้นะครับมาดูเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับอ่ารุ่นเล็ก รุ่นเล็กก็ สิบสาม ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็คืออันนี้มันสำคัญตรงไหนสำคัญสำหรับคนที่ว่าเวลาเราไปปั่นไกลๆ นั่นปั่นนานๆนะครับอ่าพวกสายออดงออแดกนะครับ ปั่นทีเป็นพันโลนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยถ้าแบตเตอรี่มันใช้ใช้งานได้นานนะครับ มันก็เรียกว่าเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ๊ะ เดี๋ยวไมล์เราแบตเตอรี่จะหมดนะครับอ่าแต่ว่าถ้านะครับวิธีแก้ก็คือหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้ power bank นะครับอ่า power bank เราพกไปได้สมมติเวลาเราไปจอดสวงเซเว่นนะครับ เราก็ชาร์จเจ้าตัวไมล์ของเราเพิ่มเติมได้นะครับอ่าหรือว่าเราบางทีเราไปจอดนงจอดนอนอะไรนะครับอ่า power bank ก็ช่วยได้ทำให้ไมล์ของเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ได้นะครับสำหรับสายออแดกนะครับ โอเค ความสามารถในการใช้แบตเตอรี่เสริม อันนี้ก็คือว่าเป็นเป็นอุปกรณ์เสริมของ Garmin นะครับแล้วก็คือรุ่นใหม่ๆก็จะ support นะครับอ่าอันนี้ต่อมานะครับ คราวนี้มาดูเรื่อง เรื่องการรับส่งสัญญาณนะครับ การรับส่งสัญญาณเนี่ยก็คือรุ่นต่ำๆเนี่ยเขาก็จะรองรับแค่ เอ เอ็น Plus กับ Bluetooth นะครับอ่าพอรุ่นใหม่ๆ สมัยใหม่ก็มี Wi-Fi เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นเพิ่มเติม ถามว่าสำคัญไหมถ้าถ้าใครซีเรียสก็สำคัญนะครับ แต่ว่าราคามันก็สูงนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูเซนเซอร์อันนี้สำคัญนะครับเซนเซอร์เนี่ยคือ เอ เอ็น Plus กับ Bluetooth อันนี้มาตรฐานนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้ได้ทั้งเซนเซอร์รุ่นเก่า และเซนเซอร์รุ่นใหม่ที่รองรับบลูทูธนะครับได้หมดนะครับได้หมดแล้วก็ใช้พลังงานต่ำคือไม่เปลืองแบตว่างั้นนะครับกันน้ำกันน้ำเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับโอเค คราวนี้นะครับคราวนี้ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยมันก็เรียกว่ามันก็มีเหมือนเหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอะไรที่มันไม่มีดีกว่านะครับอันไม่มีเนี่ยก็คือว่าเนี่ยรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีอันนี้ Climb Pro อันนี้สำคัญนะครับก็คือตั้งแต่ห้าสามศูนย์ขึ้นไปนะครับอ่าแต่หนึ่งศูนย์สามศูนย์ไม่มีนะครับอ่าก็คือว่าก็คือว่ามันก็ตัดรุ่นนี้ไปแต่ว่าห้าสามศูนย์ แปดสามศูนย์มีหมายถึงว่าเวลาที่เราไปปีนเขาเนี่ยเราก็จะดูว่าเอ้ยเหลืออีกกี่เมตรมันจะถึงยอดนี่อันนี้สำคัญนะครับเวลาที่ว่าเราไปปีนเขานะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกเล่นที่ว่าอ่าถ้าใครมีไมค์พวกนี้ก็จะช่วยให้รู้ว่าเออเดี๋ยวมันจะถึงยอดหรือยังอ่าอันนี้สำคัญนะครับสำหรับสายที่ภูเขาหรือว่าคนที่ปั่นขึ้นเขาแล้วมันเหนื่อยมากๆนะครับ <laughs> ถ้ารู้ว่าอีกกี่เมตรจะถึงยอดเนี่ยมันจะทำให้เราหายเหนื่อยได้นะครับโอเคคราวนี้นะครับเราก็มาดูอย่างอื่นๆนะครับมันก็จะมีว่าพวกรุ่นใหญ่ๆนะพวกรุ่นใหญ่ๆเนี่ยอ่าแปดสามศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์มันก็คือมันนำทางได้นะครับมันนำทางถามว่าไอ้รุ่นเล็กๆนำทางได้ไหมนำทางได้เหมือนกันแต่ว่ามันเรียกว่าจอมันเล็กดูไม่ถนัดว่างั้นนะครับอ่าเนี่ยตั้งแต่ห้าสองศูนย์ขึ้นไปมันก็นำทางได้อยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าที่คนที่บางทีพวกสาย touring นะครับสาย touring เนี่ยเขาชอบแผนที่ใหญ่ๆนะเพราะนั้นเนี่ยอ่าก็จะไปแปดสามศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์นะครับก็คือว่าใช้พวกนำทางนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแข่งนะครับผมว่านะครับห้าสองศูนย์นะครับ อ่าห้าสองศูนย์ plus ห้าสามศูนย์ อันเนี้ยผมว่าพอแล้วนะครับเพราะว่าเราสายแข่งนะครับเราไม่ต้องการอะไรที่มันใหญ่เกินไปเพราะถ้าใหญ่เกินไปมันก็ต้านลมใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เอาแค่เล็กๆก็พอแล้วนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นสาย touring ก็ใหญ่น้อยมองเห็นชัดๆนะครับอ่านอกนั้นก็จะเป็นลูกเล่นนะครับลูกเล่นแบบว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าส่วนที่แตกต่างเนี่ยมันก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับอ่ามันมันมันก็แตกต่างกันหลักๆเลยที่เห็นก็คือเรื่องเอ่อขนาดหน้าจอนะครับแล้วก็เรื่องสีสันโน่นนี่นั่นนะครับอ่าแล้วคราวนี้นะครับมันมีเพิ่มเติมนะครับของห้าสามศูนย์กับแปดสามศูนย์ก็คือเรื่องสัญญาณเตือนภัยบนจักรยานนะครับสมมุติเราไปจอดจักรยานเอาไว้นะครับแล้วก็มีใครมาจูงจักรยานเราไปมันก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับอ่าโอเคคราวนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่า อ่าคราวนี้เรารู้แล้วนะครับว่าอ้าวแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับก็บอกอีกทีนะครับหนึ่งสามศูนย์นะครับสำหรับผู้ที่สายสุขภาพนะครับห้าสามศูนย์ plus ห้าสามศูนย์ สายแข่งนะครับเล็กๆหน่อยอ่าแปด แปดสามศูนย์ก็พอได้นะครับก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับส่วนสาย touring นะครับ เอท แปดสามศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์นะครับอันนี้เหมาะสำหรับสาย touring สายที่ว่าใช้เดินทางไกลๆเราจะต้องแบบว่าไปในที่ที่เราไม่รู้จักนะครับเราก็อ่าให้มันนำทางเราไปเราก็ปั่นตามทางไปนะครับผมโอเคคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วราคาเท่าไหร่นะอันนี้สำคัญนะครับสำคัญโอเคห หนึ่งสามศูนย์ นะครับ หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยผมพยายามหานะครับว่าของศูนย์ของอะไรมีหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ก็ไปเจอนะครับ ก็เป็นพวกนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าต้องเป็นของนำเข้านะครับ อันนี้เนี่ยเรื่องการรับประกันเราต้องเช็คกับทางร้านที่เราจะซื้อก่อนนะครับ โอเค เอส หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ซี หนึ่งเก้าหก นะครับ อ่า ราคาสวยๆนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ตรง ตรงในคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ เราก็จะได้รู้ อ่า คลิกลิงก์ได้เลยนะครับ ว่า อ่า โอเค เราลองไปถามเขาดูซิ เออ รับประกงรับประกันเป็นยังไงนะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะได้ อ่า ไมล์จักรยานแบบนี้ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ ราคานี้นะครับ ไม่ได้รวมเซ็นเซอร์นะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ อ่ารอบขา ไม่มีเซ็นเซอร์หัวใจ ไม่มีเซ็นเซอร์ความเร็วนะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ย คือมันวัดด้วย จี พี เอส อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพวกรอบขาหัวใจเราต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้นี่คือไมล์อย่างเดียวนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับ โอเค ถ้าเราอยากได้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ โอเค อันนี้ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ต่อมาเจออีกเจ้าหนึ่งนะครับ อ่า อีกเจ้าหนึ่ง คราวนี้ อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย แต่ว่าเขาก็มี option เยอะนะครับว่าถ้าเอาโน่นนี่นั่นด้วยนะครับ เป็น เป็นครบเซตนะครับ ถามว่า เจ็ดสอง อ่า ไอตัว หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยพอใช้สำหรับสายสุขภาพไหม พอนะครับ ผมบอกเลยแล้วพอแล้วก็ อ่า ราคามันแน่นอนครับ มันสูงกว่าพวก Bryton พวก ไอ จี พี เอส Sport แต่ว่าความมั่นคง อ่า ความแม่นยำนะครับ แล้วก็ความเสถียรของระบบมีมากกว่ามากๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากปวดหัวเยอะนะ <laughs> เราก็เลือกอะไรที่มันดีๆ มันก็จบนะครับ อ่า ซึ่งร้านนี้นะครับเขาก็มีประกันโน่นนี่นะครับ ลองติดต่อเขาดูนะครับผม โอเค คราวนี้ต่อมานะครับ ห้าสองศูนย์ plus นะครับ ผมก็พยายามหานะครับ ก็ไปเจอมาร้านหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับ มีรับประกัน หก เดือนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องลองคุยกับเขาดูนะครับ ว่ารับประกันประกันมันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาคราวนี้ ตัว ห้าสามศูนย์ นะพอ ห้าสามศูนย์ มาเนี่ย มันจะเริ่มมีเกี่ยวกับรับประกันศูนย์ไทยแล้ว อย่างที่บอกว่ารุ่นรุ่นรุ่นล่างๆเนี่ย มันก็เรียกว่ามันไม่ค่อยมีของนะ เพราะนั้นเนี่ย อ่า แต่ว่า ห้าสามศูนย์ ขึ้นมา มันก็เป็นรับประกันศูนย์ไทยสบายใจได้นะครับ ราคามาตรฐานนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม มีรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับผม แต่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าอยากได้เซ็นเซอร์ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม ต่อมานะครับ Garmin Edge แปดสามศูนย์ นะครับ อ่า ตัวนี้ bundle นะครับ bundle ก็คือว่ามีครบนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ มีนะครับ อ่า มีความเร็ว มีรอบขา มีหัวใจให้นะครับ อ่า ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า เพิ่มอีกประมาณนะครับ เพิ่มอีกต่างกับตัวนี้ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ อ่า เราได้อะไรที่รุ่นใหญ่นะ <laughs> รุ่นใหญ่ว่างั้นนะครับ โอเค คราวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ อ่า อันนี้ผมเจอ หนึ่งล้านนะครับ เขา อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่ามีอยู่ สาม ชิ้นนะครับอ่าอันนี้ต้องเช็คเรื่องประกันนะครับ ว่าเขาประกันอะไรยังไงนะครับ คราวนี้มาอีกตัวหนึ่งอีกร้านหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ อันนี้ประกันศูนย์แน่นอนผมมั่นใจ สองหมื่นเจ็ดพัน bundle นะครับ ก็คือว่ามีเซ็นเซอร์ให้ครบนะครับ ก็คือซื้อไปแล้วครบเลยยกเว้นไม่มี power meter ให้นะครับ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หัวใจเป็นวัดที่ข้อมือด้วยนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ย ก็ราคานี้นะครับ ก็ลองลองไปพิจารณาดูแล้วก็ดูนะครับว่าเออ เราการใช้งานของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ คือเรียกว่าไมล์จักรยานถ้าถ้าอยากจบนะครับต้อง Garmin อ่าผมพูดยืนยันเลยนะครับ ผมใช้มาเยอะแล้วหลายอันแล้วมากๆนะครับถ้าอยากจบต้อง Garmin แล้วก็เขาก็มีชุมชนนะครับอ่าอย่างของ Garmin Connect นะครับ ก็คือแบบคนที่ใช้ Garmin ด้วยกันนะครับเขาก็เรียกว่าเป็นชุมชนของคนที่ใช้ Garmin นะครับอ่ามาเป็นร่วมกลุ่มร่วม challenge challenge อะไรกันมีได้หมดนะครับโอเคนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ กับกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานนะครับเราเป็นมือใหม่นะครับ เราอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปั่นจักรยานให้มากกว่านี้นะครับ เราอยากจะหาแรงบันดาลใจในการปั่นจักรยาน เราสามารถมาเข้าร่วมกลุ่มนี้ แล้วก็ มีข้อสงสัยอะไรนะครับ เราสามารถสอบถามในกลุ่มนี้ได้นะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่วย คอยช่วยตอบคำถามเราอยู่มากมายนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านและรวมถึงพี่ๆหลายๆท่านที่ปั่นจักรยานเก่งๆนะครับปั่นจักรยานเก่งๆมากมายนะครับมีมีเยอะนะครับเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและเรามาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจกันในกลุ่มนี้ได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและใครอยากเป็นสมาชิกของช่อง Training with Jack ก็ <laughs> เข้าร่วมได้นะครับโอเคอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆเวลานั่นเราก็จะได้แบบว่ารับรู้กันได้ทันทีนะครับความรู้ยังมีอีกเยอะนะครับโอ้โหมากมายเลยค่อยๆปล่อยออกมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ